แซนพลันธรเชื้อศิรดีค่ะ นักธุรกิจ D Network ตำแหน่ง Blue Diamond สำเร็จแล้วในเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ทั้งหมด แต่ถามว่ายังฝันอีกไหม ตอบเลยนะคะว่า <laughs> ฝันอีก ชอบทำเรื่องราวใหม่ๆ ชอบความท้าทายค่ะ คันแรกเลยคือ Mercedes-Benz Cabriolet ค่ะ E250 ค่ะ ตอนยุคนั้นนะคะ รถคันนี้มูลค่า 6 ล้านบาท มันว้าวมากค่ะ เพราะแซนได้ซื้อรถคันนี้ในวันเกิดของตัวเอง อีกฝันหนึ่งคือรถซุปเปอร์คาร์ Ferrari สีแดงค่ะ <laughs> คือเราทำ D Network ไปประมาณ 4 ปี เราก็ซื้อ Ferrari ได้แล้ว คือแซนนี่คือทำงานประจำด้าน landscape มาก่อน เคยไปบ้านมูลค่าเป็น 400 ล้าน เราก็เลยรู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน D Network สามารถสร้างฝันบ้านมูลค่า 100 ล้านบาทให้แซนได้ค่ะ แรกๆความฝันอาจจะเป็นการตอบโจทย์พื้นฐานชีวิต คือมีรายได้ที่จะดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้ เป้าหมายต่อไปของเราคือ เราอยากส่งต่อความสำเร็จนี้แบบที่แซนได้รับจาก D Network ให้กับผู้คนค่ะ แซนฝากให้ท่านรู้จักธุรกิจ D Network ค่ะ DNW Platform นะคะ จะเป็นการตอบโจทย์ที่ทำให้ย่นย่อความสำเร็จที่นี่ แล้วคุณจะรู้ว่าความฝันของคุณไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณก็สามารถพิชิตมันได้ด้วย DNW Platform จาก D Network ค่ะ